เพราะรักคือการให้ ให้ความรัก ให้ความอบอุ่น ให้ความห่วงใย ให้รู้สึกปลอดภัย ให้สิ่งที่ดีที่สุด แสดงความห่วงใย ใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่คุณรัก Love You Safe Sex มูลนิธิซิสเตอร์ศูนย์ระยอง สนับสนุนให้ทุกคนมีสุขภาพทางเพศที่ปลอดภัย